สีวลีจัมหาเถโรเทวตานพระปูชิโตโสระโหปัจญยาทิมหิอหังวันทามิตังสาัาสีวลีจัมมหาเถโรยักขาเทวาพิปูชิโตโสระโหปัจจญาทิมหิอหังวันทามิตังสาัาสีวลีเถรคักขุณังเอตังโสติลาพังทวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจยาทิมหิอหังวันธามิตังสัทาสีวลีจะมหาเถโรจักขาเทวาพิปูชิโตโสระโหปัจยาทิมหิอหังวันธามิตังสัทาสีวลีเถรคุนันเอตังโสติลาพังพะวันตุเ,เม สีวลีจะมหาเถโรเทวตาณะรภูชิโตโสรหโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีจะมหาเถโรยักษ์ขาเทวาพิปูชิโตโสรหโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเถรักขุนังเอตังโสติลาพังพวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานรภูชิโตโสรโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีจะมหาเถโรจะขาเทวาพิกูชิโตโสรโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเถรคุณังเอตังโสติลาพังพระวันตุเม สีวลีเจมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสรโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาพิปูชิโตโสรโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเถรรักขุนังเอตังโสตถิลาพังพวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจญาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาศีวลีจะมหาเถโรจักขาเทวาพิปูชิโตโสระโหปัจจญาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาศีวลีเถรคุนังเอตังโสติลาพังขวันตุกเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสรหโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาพิปูชิโตโสรหโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเถรรักขุณังเอตังโสติลาพังพวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะรปูชิตโตโสรโหปัจจญาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีจะมหาเถโรจะขาเทวาพิปูชิตโตโสรโหปัจจญาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเถรภคุณังเอตังโสติลาพังะวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจญาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเจมหาเถโรยักษ์ขาเทวาพิปูชิโตโสระโหปัจจญาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเถรักคุณังเอตังโสติลาพังพระวันตุเม